นายจิรวิทย์ โชติสันตกูล น้องชายของผู้กองเจตเหรอ
ใช่ครับ
เจมึงฟังกูนะ ไม่ว่ามึงจะพูดอะไร มึงห้ามโกหกเด็ดขาด เข้าใจใช่ไหม
เห็นคุณอยู่แก๊งอเวนเจอร์นี่ สาขาเครื่องกลใช่ไหมครับ
มันเป็นชื่อที่คนอื่นเขาตั้งให้อะครับ แต่ก็ใช่
เล่าเรื่องราวให้ฟังได้ไหม
หลังจากจบรับน้องปีหนึ่ง พวกเราแปดคนก็มากินเหล้ากันต่อที่ ห้องเก็บของคณะครับ พวกเราก็กินเหล้าเบียร์ปกติ แต่แชมป์มันจะกลับก่อน พวกเชลินกับปุยฝ้ายก็เลยลากมันเอาไว้ครับ
กว่าจะมาค่ะ
ลีลาตลอดคุณ
เห็นว่าคุณมีการเล่นเกมเหรอครับ เกมอะไร
Truth or Dare
พวกเราเล่นเกมกันไปสักพัก แต่ที่ผมงง ทุกคนทยอยหลับกันทีละคน ผมจำได้ว่าผมหลับเป็นคนสุดท้าย แต่พอตื่นมา ปุยฝ้ายก็เป็นแบบนั้นไปแล้วครับ
เห็นว่าโทรหาแพทย์ก่อนเลย ทำไมถึงไม่รีบแจ้งตำรวจ
เพราะหวังว่าจะช่วยฝ้ายไว้ได้
แล้วใครเป็นคนเอาเหล้าเอาเบียร์มา
ผมเป็นคนซื้อเหล้ามาเองครับ แต่ไม่ได้เป็นคนชง
แล้วแดกคนเดียวเลยบ้างเราอ่ะโอ้โห
ไอ้ก้าเป็นคนชง พี่ครับผมพูดอะไรได้ไหม พอดีผมเห็นอะไรแปลก
ๆอะไร
ตอนที่น้ำแข็งหมดแล้วผมออกไปซื้อ ผมเห็นเชลีนกับแชมป์คุยกัน ดูเหมือนทะเลาะกันด้วย
ทะเลาะกันเหรอ สองคนนี้เป็นแฟนกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ แชมป์เป็นแฟนกับปุยฝ้าย ส่วนเชอรีนสนิทกับปุยฝ้ายที่สุดในกลุ่ม
งั้นคุณก็กำลังจะบอกผมว่า เชอรีนกับแชมป์ ทะเลาะกันเพราะเรื่องปุยฝ้าย ถูกไหม เล่าให้ผมฟังหน่อยสิ ตอนนี้ตื่นมาแล้วเจอปุยฝ้ายเสียชีวิตอะ ทำไมไม่มีใครเรียกตำรวจเลย
เรื่องนี้ผมว่าไปถามต้ากับเบลน่าจะดีกว่านะครับ
ก็ใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าแค่กินเหล้าจะตายได้อะ หนูก็แค่อยากช่วยเพื่อน ก็เลยเรียกรถพยาบาลก่อนก็แค่นั้นอะ
แต่เหมือนก็มีแค่คุณกับต้านะครับ ที่ห้ามเพื่อนโทรแจ้งตำรวจอะ
ใครพูดคะ เอาจริงๆหนูก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกจะแจ้งก็แจ้ง แต่มีแต่ไอ้ต้านั่นแหละ ที่มันกลัว
ก็มันเสพขนาดนั้นอะ จะกลัวก็ไม่แปลก
ที่ทุกคนหลับไปแบบเนี้ยอาจจะเป็นฝีมือต้าก็ได้
อี เบลใช่ไหมครับ ผมรู้นะ ที่มันไม่อยากให้แจ้งอ่ะเพราะมันนะไปตบรุ่นน้องจนหน้าแหก ที่เบลมันกล้าขนาดเนี้ยเพราะมันคิดว่าแบ็คมันใหญ่ พ่อไอ้ไทม์ก็เป็นตำรวจพ่อไอ้แชมป์ก็เป็นสส ส่วนพี่ชายเจก็ยังเป็นตำรวจ
เอาไอ้เด็กเหี้ยนี่ พูดจามามาแล้วก็ตบหัวทิ่มแม่งเลย
เรื่องไอ้เล่นยาอะไรเนี่ยผมก็เลิกไปตั้งนานแล้วอะ
คุณแน่ใจใช่ไหม ว่าคุณไม่ได้เล่นยาเสพติด
ไม่ได้เล่นครับ
ต้นกล้าภาริศกฤตนิวัฒน์ เห็นเพื่อนคุณบอกคุณเป็นคนชงเหล้านี่
อืม แต่ตอนไปเยี่ยวอ่ะไม่ได้ชงนะ
แล้วคุณพอจะจำเหตุการณ์ทั้งหมดได้ไหม
ผมกับไอ้ไทม์อ่ะมาเตรียมห้องก่อน จากนั้นก็เป็นไอ้เจ เบล เชอรีน แล้วก็ไอ้ต้าตามเข้ามาทีหลังสุดท้ายก็น่าจะเป็น ไอ้แชมป์กับปุยฝ้าย แต่แต่ก็ไม่มีอะไรเพราะผมกินเหล้ากันปกติ จนเชอรีนกับปุยฝ้ายเริ่มชวนเล่นเกม แต่ตอนนั้นก็เป็นไอ้ไทม์ เริ่มเมาเรื้อนก่อนเพื่อนเลย แล้วก็เป็นไอ้เบล เมาตาม
แล้วคุณคิดว่าใครเป็นคนทำ
ไอ้แชมป์มั้ง มันแฟนปุยฝ้ายไม่ใช่เหรอแฟนแม่งตายทั้งคนอ่ะ แม่งไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอวะ
คุณกับปุยฝ้ายเป็นแฟนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมกับฝ้ายคบกันมาตั้งแต่ปีสองแล้ว ฝ้ายเป็นคนน่ารักจิตใจดีแล้วก็ บ้านเราก็เข้ากันได้ดีด้วย
แล้วทำไมตอนปุยฝ้ายเสีย คุณไม่เสียใจเลยครับ
ตอนนั้นผมคงช็อกอยู่มั้ง อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมก็ เก็บอารมณ์เก่งซะด้วย
แล้วก่อนหน้านี้ ปุยฝ้ายได้แสดงอาการอะไรที่มัน ผิดปกติไปไหม
ปุยฝ้ายต้องกินยานอนหลับ แล้วก็เป็นแผลในกระเพาะอาหารด้วย กินเหล้าแทบไม่ได้เลย ผมไปได้ยังครับเนี่ย มีอะไรให้คุยกับทนายผมแล้วกันนะ
ไม่ นั่งลง คุณคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัย นั่ง
สงสัยอะไรเยอะแยะวะ อีกนานไหมเนี่ย เสียเวลา
ขอโทษด้วยนะ อาจจะนานนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะพี่เจต
ช่วยเล่าเรื่องแชมป์กับปุยฝ้ายให้ฟังหน่อยดิ
แชมป์กับปุยฝ้ายเหรอคะ
ใช่ ว่าสองคนนี้เนี่ย ตอนที่อยู่ในคณะ และตอนอยู่ที่บ้านเนี่ย เป็นไงบ้าง
แชมป์ก็เป็นลูกของลุงรัตนะที่เป็นสสเขตอะค่ะ ตอนอยู่คณะก็เป็นคนเฮฮาดี แชมป์มันรวยอะพี่ ก็เลยเพื่อนเยอะ ส่วนแฟนมันก็ปุยฝ้าย มันก็ดูรักกันดีนะคะ ดูเหมาะสมกันดี เห็นว่าเรียนจบก็คงแต่งเลย
แล้วปุยฝ้ายเนี่ย เขามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
จริงๆ ฝ้ายต้องกินยานอนหลับตลอด เหมือนเป็นแผลในกระเพาะอาหารด้วยค่ะ ฝ้าย แกก็เบาๆหน่อยดี ช่วงนี้ไม่สบายอยู่ด้วย
เออ นั่นดิ ไม่ไหวก็บอกนะ
ไหวอยู่แล้วดิ รับน้องรอบสุดท้าย ไม่ไหวได้ไง แต่ถ้ามีอะไรเดี๋ยวบอกค่ะ
หนูเลยไม่แน่ใจว่าที่ฝ้ายเสียอาจจะเป็นเพราะกินเหล้ามากเกินไป
แล้วคืนวันเกิดเหตุล่ะ ตอนที่ตื่นขึ้นมาเห็นปุยฝ้ายเนี่ย ตอนนั้นเป็นไง
ตอนนั้น ทุกคนตกใจมากค่ะ พอตั้งสติกลับมาได้ ต้นกล้าก็เลยรีบโทรเรียกรถพยาบาลทันที